เป็นไงคะบรรยากาศชิลไหมคะ แม่เห็นทิวต้นตาลเห็นบ้านน้อยก็คงจะรู้นะคะว่าอยู่ที่บ้านลาดบ้านคุณกำภูนะคะ วันก่อนเนี่ยมีคนถามมาเยอะอะไรอีกอะ
พ่อ มีของฝากนี่นี่นี่
โอ้
มานี่กัน
เขาเขามีของฝากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเขาหน่อยพ่อลูกคู่นี้
ช่วยพี่ลินเถอะ
อ๋อคุณกำภูเข้ามาเยี่ยมพ่อนะคะ อ่ะ อะไรอีกล่ะคะ
พี่ลิน มาก่อนมานี่กัน จะให้จะให้ลิ้มรสอะไรบางอย่าง แป๊บเดียว
คุณกำภู
ฮะ
แฟนใน YouTube เขาถามถึงไก่น้อยสามตัว
ทำไม โอ้ยวันก่อนน่ะเหรอ
เออที่มันหายไปแล้วหมาคาบไปอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามต้นต่อเดี๋ยวต้องถามต้นต่อแต่เดี๋ยวเนี่ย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 ก่อนไปถามเรื่องไก่นะ
อ่า
จะให้สองท่านเนี่ยลอง ชิมอ่าให้ให้ชิมก่อนว่าคืออะไรอ่าพี่ลินก่อนพี่ลินอ่าไปล้างมือเอาพ่อ
อ๋อ
โหพ่อล้างมือยัง
ยัง
อ่าล้างมือก่อนล้างมือก่อน
อ่าไปล้างมือก่อน
เดี๋ยวให้ล้างมือก่อน
เพราะว่าต้องใช้มือจับ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ
นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ แต้มแต้มแต้ม มันคือ อ่าเดี๋ยวค่อยเฉลยนะ เดี๋ยวค่อยเฉลยอ้าวพี่ลินพี่ลินก่อน แล้วถ้าทายถูกเนี่ยมีรางวัล
อม
ให้อมสิอมอมอม อมแล้วจะรู้สึกยังไง
เกินเลย
อมก่อนสิอมอมไว้ในปาก
อมทั้งลูกเลยอมทั้งลูกเลย
อมแล้วก็ละเลียดอืม
มันเปื่อยไหม
ไม่ครับ
กลิ่นมันเหมือนอะไร กลิ่นมันเหมือนอะไรเอาพ่อ
มันเปรี้ยวหรือมันเค็ม
เดาไม่ถูกอีกอ้าว พ่อแหวงมั่ง
แต่มันจะเป็นกินคล้ายๆเหลาเลยอะ
เออเอาพ่ออมอมอม พ่ออมเลย
พุทราตัวนี่แม่
พุทราพนะ บักพุทราพนะอมก่อน อมแล้วก็ดูดดูดเป็นไง เป็นไง
เว้ยมาเงาะ
บักงอ
บักเงาะพนะ
เว้ยมากันนะนะมากัน
<laughs> มากันยัง
มักเซลนะมักเซล
หมักเซลบานนี่ไปไกลแล้วเด้อหมักเซล
แซวมักแซวมะแซวคืออะไรอะคะมะแซว
อ่ะเอาอีกไหม เป็นอันนี้เขาเรียกว่า บ๊วยดอง
บ๊วยดอง
เออบ๊วยดอง ดองไอ้นี่
อ่าดองเหลาแน่นอน
เออบวยดองบ๊วยดอง
บ๊วยดอง
แล้ว
บักแซวโอ้ยบ๊วย อ่ะอันนี้เดี๋ยวเอาใส่ตู้เย็นไว้พี่พี่ลิน ก็เอาไว้อมเล่นๆเวลาทำงาน
อย่าเกินวันละห้าเม็ดนะ
นู่นนะ
นี่ไงดองเหลาจริงๆเหมือนดองเหลา
อืม <laughs> เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนี่ คนเขาถาม ไอ้ไก่สามตัวที่เอามาวันก่อนนะตกลงว่ามันยังอยู่ไหม
อยู่ก็เนี่ย
เฮ้ย นี่ มันมีสามตัวพ่อ
เออเนี่ย
ไอ้นี่แม่แม่มันใช่ไหม
เออ
ไปพาไปดูใกล้ๆดิ
มีอยู่สามตัว
อืม
เป็นไก่อะไรอะ
มันก็ไก่ชนสิ
แล้วพ่อมันตัวไหน
พ่อก็ไอ้แดงนี่แหละ
เอาทำไมมันไม่เหมือนพ่อเลยมันเหมือนแม่หมดเลยอะ
เอา มันยัง
อ๋อมันยังไม่โต
เล็กอยู่
ตอนเล็กๆมันจะเหมือนแม่ดูฮะมีสามตัว โอ้ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไร
มันไปซ่อนตัวอยู่ในพงหญ้าพง
อืม
แม่เหงาเลยอ่ะวันนั้นอ่ะโอ้โห
กก โอ้
น่าสงสารจริงอ่ะ
พ่อแม่มันเป็นยังไงนะพ่อ
แม่เหงา ตัวซอแล้วที่แรกไปไปหมอบอยู่หันอ่ะอืม
เหงาโตโซ เหงาโตโซเลย
เหงา เหงาแบบไอ้คนไม่มีลูกมีเต้าคน
อืม
ลูกเต้าหายไปอย่างเงี้ย
ละอืม
อืม
แต่นั้นแม่มัน มันได้ยินเสียงลูกร้องกระโดดลงมาเลยขึ้นนกตะวันนะ
อืม เหรอ
ป่านนี้ขึ้นแล้วเนี่ย
อืมอืม
ขึ้นนกคืออะไร
ขึ้นนก
ขึ้นเล่าเนี่ย
ขึ้นเหล้าขึ้นเหล้า
เออ ขึ้นเล่าเนี่ย
ขึ้นเหล้าก็คือขึ้นไปที่เล้าเขา
นกก็คือคอน
อืมเออคอน
เออ
นกคือคอน
นกคือคอนเออขึ้นเกาะ
อืม
คอนขึ้นคอนเกาะ
คอน
อืม
คอน
เกาะคอนหน่อย
ก็คอนนองนั่งเหงา
เออ
เออ
แมบ
ก็มีแฟนๆเขาเดาถูกเยอะนะเขาบอกว่าหมาอ่าเวลาไก่มันเจอหมามันจะหนีแล้วมันจะซ่อนจนกว่ามันรู้สึกปลอดภัยมันถึงจะออกมา
แล้วทำไมมันซ่อนเก่งอย่างเนาะ
ซ่อนหาไม่เจอกุ๊กก็ไม่ออกเนาะ
ซ้อนเก่งจังเลย
ซ่อนจนพ่อแหวงเดินหากี่รอบอ่ะ
กุ๊กกุ๊กก็ไม่ออก
โอ้ยเดินทางโน้นมาเดินทางนี้
เหรอเดินหา
อืม
ก็
ยังไงก็ไม่เจอ
ก็เห็นลูกมันยังไอหมาตัวนั้นก็ไปคุบอยู่นั่นยังไงไอตะเลน
เออ
เออพ่อไปเดินทางโน้นหาทางโน้นนะไม่เจอ
ตีอ่ะ
เออ
สุดท้ายมาเจอ มาเจออยู่ตรงนี้เนี่ย
อยู่ตรงนี้ เออแปลกนะ
เนี่ยเนี่ยมาเจออยู่ตรงเนี้ยเนี่ยค่ะ
มันมุดมันมุดยังไงก็ไม่รู้เนาะ
เนาะเนี่ยมันมันมุดอยู่แถวเนี้ย
อืม
เราก็เดินผ่านไปผ่านมาผ่านมาผ่านไป
อื
ก็ไม่เจอมันนะทั้งๆที่แม่มันอยู่ตรงเนี้ยแม่มันอยู่ในเล้าเนี่ยเกาะนกเนี่ยที่พ่อว่าพ่อเกาะนกก็คือเกาะคอนมันอยู่ตรงนี้เองมันไม่มานะ
ม อืม อืม อืม
เรากุกยังไงก็ไม่มา เออก็รอด
แล้ว สุดสุดท้ายรอดเออเลี้ยงมันยังไงพ่อหรือปล่อยธรรมชาติ
ก็ปล่อยธรรมชาติถึงตอนนี้ไม่กัดแล้ว
ก็สรุปว่าไก่น้อยของเราทั้งสามตัวปลอดภัยดีนะคะแม่ลุ้นกันใจหายใจคว่ำเลยนะคะว่าจะรอดหรือไม่รอดสุดท้ายเขาก็ปลอดภัยค่ะ